Overact นี่ก็คือ
ถ้าที่ overact ใน animator จะเป็นคนใช่
คิดเองใช่ไหมคะ
เขาจะเป็นคนคิด แล้วก็จะมีผู้ช่วยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น assistant เนี่ยจะเป็นคนช่วย break down break down ในที่นี้ก็หมายถึงว่า ในการที่เราทำ animation ทั่วไปนะคะ อย่างในคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะมี keyframe หัวแล้วก็ท้าย ถูกไหมคะ ถ้าเราปล่อยให้คอมพิวเตอร์มัน run ไปเนี่ย อย่างมือเราอยู่อย่างนี้ มันก็จะมาอย่างนี้มันก็จะหมุนมาแค่นี้ ถูกไหมคะ ในการจัด break down เนี่ย สมมุติถ้า animator เขาต้องการให้มันเกิดอารมณ์แบบ เปลี่ยนนิดนึง มี antique นิดนึงเขาอาจจะมาอย่างนี้ ตัว break down ก็ ลงมา แล้วก่อนจะขึ้นไปก็ได้ นะคะ มันจะช่วยสร้าง ความรู้สึกที่มันแตกต่าง นิดนึง เหมือนที่พี่บอกว่าเส้นเนี่ย เส้นเส้นหนึ่งเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนอารมณ์ได้ เหมือนเส้นใต้ตา ถ้าเวลาเราวาดรูป ถูกไหมคะ ถ้าเรามีเส้น pinch line ตรงนี้ เส้นรอยย่นใต้ตา มันก็จะเหมือนดูแบบ เป็นweak eye เป็นแบบตาอิดโรย ถูกไหมคะ ตาโรย แต่พอเราเอาเส้นออกเนี่ย แล้วมาเขียนข้างบนหน่อย มันก็จะเหมือนตาบวมหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ มัน เส้นทุกเส้นจุดทุกจุดมัน สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้เหมือนกันนะคะ แต่สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะดูจากของจริงเลย อย่างเรื่อง ทาซานหรืออะไรเงี้ย อย่างที่ดิสนีย์เขาทำเขาก็จะเป็นไปถ่ายวิดีโอเสือหรือสิงโตมาแล้วก็ให้คนทำเนี่ยนั่งดูเลย นั่งดูว่า มันไปยังไงไปยังไงนะคะ จังหวะที่เท้าเดินกระโดดอะไรเงี้ย
ที่เชียงใหม่ motion capture
อืม